สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของการลงทุน ช่องที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นมีกำไร สำหรับวันนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าจะซื้อ Home Pro อย่างไรนะครับให้ได้กำไรนะเรียกได้ว่าเป็นการพิสูจน์การซื้อขายนะครับโดยใช้เครื่องมือทางการเงินนะครับ3ตัวด้วยกันนะตัวแรกเนี่ยก็คือ MACD นะครับเครื่องมือยอดนิยมนะที่เราได้ยินมาบ่อยครั้งนะครับเครื่องมือที่2เนี่ยก็คือ EMA นะครับก็คือเส้นค่าเฉลี่ย EMA แบบเคลื่อนที่ exponential นะครับเครื่องมือที่ 3 ก็คือ ADX นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเราจะซื้อ Home Pro อย่างไรเนี่ยให้มันได้กำไรนะครับโอเคก่อนอื่นเราไปดูลักษณะของหุ้น Home Pro และการทำกำไรในช่วง 5 ปีที่ผ่านมากันก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับแหมเราก็ต้องเข้าเว็บนี้ก่อนนะครับเว็บของตลาดหลักทรัพย์ไทยเราเนี่ยนะครับ set.or.th นะครับก็เข้ามาดูที่หน้างบการเงินนะครับอ่ะเราจะมาดู Home Pro กันนะอ้าว Home Pro นะครับในช่วง 5 ปีล่าสุดนะครับแหมกำไรของเขานะครับก็เรียกได้ว่าได้กำไรอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับประมาณ 40 สตางค์นะครับ40 สตางค์ต่อปีนะครับสำหรับในปี 64 เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับผ่านมา 1 ไตรมาสเนี่ยเขาก็ได้ไป 10 สตางค์นะครับต่อหุ้นนะครับก็ถือว่ากำไรของเขานะครับไม่ได้มีการเติบโตอย่างเป็นนัยยะนะครับแบบว่าไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดอะไรนะครับก็เรียกได้ว่าช่วงใน 5 ปีที่ผ่านมานะครับ Home Pro เนี่ยก็เรียกได้ว่าได้กำไรแบบคงที่แล้วกันนะครับโอเคแล้วเงินปันผลล่ะนะครับเงินปันผลของ Home Pro นะครับมีการจ่ายเงินปันผลนะครับประมาณ 2% ด้วยกันนะครับ5 ปีแล้วนะครับเขาก็จ่ายเงินปันผลประมาณ 2% ถามว่า 2% เนี่ยเป็นการจ่ายเงินปันผลที่เยอะไหมนะครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะเลยนะครับถือว่าจัดอยู่ในหุ้นที่ไม่ได้เป็นหุ้นปันผลแล้วกันนะครับเพราะว่าปันผลที่น้อยกว่า 4% เนี่ยผมถือว่าเขาปันผลไม่มากอะไรนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูการเคลื่อนไหวราคาของ Home Pro ในช่วง 15 ปีนี้กันดีกว่านะครับปีที่ผมทำการ back test นะครับนั่นก็คือปี 2564 นะครับดังนั้นเราจะย้อนไปถึงปี 49 เลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหย้อนไปช่วงไหนเนี่ยโอ้โห49นี่ไกลนะ15 ปีบางคนยังไม่เข้าตลาดหุ้นเลยนะครับก็ Home Pro นะครับมีราคานะเริ่มต้นเนี่ยประมาณ58 สตางค์ด้วยกันนะครับและณปัจจุบันนี้นะครับก็ราคาของเขาอยู่ที่ 13 บาท 50 สตางค์นะโอ้ก็ขึ้นมาหลายเด้งเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูการเคลื่อนที่ของเขานะครับประมาณปี 49 นะครับถึงปี 53 นะครับมาแล้วก็วิ่งมานะครับปี 53 ถึง 49 เนี่ยเคลื่อนที่ทางด้านไซด์เวย์นะครับแล้วเริ่มมีแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับประมาณปี 53 นะครับถึงปี 56 นะครับ ขึ้นมาปุ๊บนะครับประมาณอย่างนี้นะครับแล้วช่วงปี 56 นะครับถึงประมาณปี 60นะกลางๆปี 60 ครับเขาก็เคลื่อนที่ทางด้าน sideway แล้วกันนะครับเคลื่อนที่ทางด้าน sideway นะครับแล้วก็มีแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณปี 60 นะครับปี 60 ถึงปี 62นะกลางปี 62 นะครับแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วในปี 62 นะกลางปี 62 ถึงปัจจุบันนะครับลักษณะของเขาก็ชุบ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  ประมาณอย่างนี้ละกันนะครับนี่คือการเคลื่อนไหวของเขานะครับจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับแหมเขาเคลื่อนที่นะเรียกได้ว่าถ้าเกิดเราซื้อนะแล้วถือยาวๆนะโหน่าจะได้กำไรงามนะครับเพราะว่าเขาขึ้นไปนะครับมีจุดสูงเลยทีเดียวนะครับเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยสูงเลยทีเดียวนะครับยอดของเขาสูงพอสมควรเลยนะครับโอเคนะครับถ้าเกิดเราซื้อแล้วถือยาวๆเนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะได้กำไรดีนะโอเคเราดูช่วงการเคลื่อนไหวของราคากันดีกว่านะครับเราจะแบ่งเป็นช่วงที่1นะครับนี่นะครับจะเป็นการเคลื่อนที่ทางด้านไซด์เวย์นะครับ พอในช่วงที่2นะครับจะมีช่วงแนวโน้มขาขึ้นนะครับปี53นะครับถึงประมาณปี56ประมาณนี้ แล้วต่อจากนั้นนะครับปี56นะกลางปี56นะครับเขาก็เคลื่อนที่มาทางไซด์เวย์นะอีกประมาณ4ปีนะครับถึงประมาณปี60นะครับกลางปี60นะแล้วก็มีแนวโน้มขาขึ้นนะครับในปี60เนี่ยถึงประมาณปี62นะกลางปี62ไปปลายปี62นะครับก็เริ่มมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มย่อตัวลงมานะครับตั้งแต่ปี62นะกลางปี62ถึงประมาณปี64นะครับเราก็จะเห็นได้ว่านะครับประมาณ5ช่วงด้วยกันนะครับที่เขามีการเปลี่ยนแปลงราคาแบบเห็นได้ชัดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องมือทางการเงินที่ใส่ก่อนหน้านี้ออกนะครับเพื่อจะได้เห็นนะครับการเคลื่อนไหวราคาของเขานะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะโอเคนะครับถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องมือทางการเงินนะครับกราฟที่เราเห็นนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่จริงไหมครับถ้าเกิดเราจะดูตามกราฟแท่งเทียนราคาเปิดราคาปิดอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเราจะมองไม่เห็นว่าสัญญาณซื้อสัญญาณขายเป็นอย่างไรจริงไหมครับนี่ก็คือกราฟราคานะครับโดยพื้นฐานทั่วไปของ Home Pro นะเดี๋ยวผมจะเอาเส้นค่าเฉลี่ย EMA ออกด้วยแล้วกันนะครับดีไหมครับมันจะได้มองเห็นว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่เครื่องมือทางการเงินนะเราจะมองเห็นเป็นอย่างไรเราจะมองเห็นภาพออกไหมนะครับ ว่าถ้าเกิดเรามองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเราอาจจะต้องตีแนวรับแนวต้านอะไรไปอย่างนี้นะครับนี่ก็คือลักษณะของการเคลื่อนไหวนะครับของ Home Pro นะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเอาละถ้าเกิดเรามองไม่รู้เรื่องนะครับเราลอง ใส่เครื่องมือทางการเงินดีไหมครับ ตัวแรกเนี่ยเราลองใส่เป็น EMA นะครับว่าถ้าเกิดเขามีสัญญาณตัดซื้อตัดขึ้นตัดลงจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือทางการเงินนะครับ ใส่ EMA เข้าไปนะครับ สีเขียวๆเนี่ยก็คือสัญญาณให้เราเข้าซื้อนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเห็นนะครับ เราก็จะไปซื้อวันถัดไปนะครับ ถ้าเกิดเราเห็นสีแดงๆ เราก็จะไปซื้อวันถัดไปเหมือนกันไปขายสิไม่ใช่ซื้อนะครับ ไปขายในวันถัดไปนะครับ ถ้าเกิดเราทำลักษณะแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือ time frame day นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับบางช่วงนะครับหลายๆช่วงเลยดีกว่านะครับ จะขาดทุนนะครับถ้าเกิดเขาเคลื่อนที่ทางด้าน sideway จะเกิดสัญญาณขายเนี่ยลวงหลอกอย่างนี้นะครับ เราซื้อมา 14 บาท 90 สตางค์เราไปขายที่ 14 บาท 70 สตางค์อะไรทำนองอย่างนี้นะครับ เราจะขาดทุนนะครับ ถ้าเกิดมันเกิดในช่วงสั้นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีเทรนนะครับ เราก็อาจจะซื้อมา 9 บาท 95 สตางค์และไปขายที่ประมาณ 12 บาท 40 สตางค์อะไรอย่างนี้นะครับ ได้กำไรไปประมาณโอ้โหเท่าไหร่นะบาทกว่าๆอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือลักษณะของการทำกำไรนะครับสำหรับเส้นค่าเฉลี่ย EMA นะครับ ก็เรียกได้ว่ามี false signal เยอะเหมือนกันนะครับใน time frame day เนี่ยนะครับ ก็คือลวงหลอกให้เราไปซื้อนะครับ แล้วก็ขาดทุนนะครับ แล้วก็ได้กำไรเนี่ยแต่ว่าการได้กำไรของเขาก็ถือว่าทำได้ต่อเนื่องนะครับเราลองเปลี่ยนเครื่องมือกลายเป็น MACD ดูนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือทางการเงิน MACD นะครับ MACD เนี่ยจะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดระยะนะครับที่เขามีแนวโน้มนะเรียกได้ว่ามีเทรนนะครับแหมมันก็เกิดสัญญาณลวงหลอกนะครับให้เราไปขายตอนที่เขามีเทรนนะครับดังนั้นเนี่ย MACD นะมีเทรนสำหรับ Home Pro เนี่ยเขามีเทรนนะครับเป็นเทรนขาขึ้นนะตั้งแต่ช่วง 15 ปีที่ผ่านมาดังนั้น MACD เนี่ยเครื่องมือ MACD อาจจะให้ผลตอบแทนที่ไม่ค่อยดีนะครับเห็นไหมครับพอมีเทรนเนี่ยกำไรเนี่ยไม่ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ MACD เนี่ยส่วนใหญ่จะให้ผลตอบแทนดีในตอนที่เขาเนี่ยเคลื่อนที่ทางด้าน sideway นะครับจะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดเป็น EMA เนี่ยทางด้าน sideway เนี่ยเขาจะขาดทุนหรือกำไรน้อยนะครับแต่สำหรับ MACD เนี่ยเรียกได้ว่าจะได้กำไรสูงนะครับได้กำไรสูงกว่า EMA นะถ้าเกิดเขาเคลื่อนที่ทางด้าน sideway นะครับแต่ถ้าเกิดเขาเคลื่อนที่ทางด้านมีเทรนนะครับมีเทรนแนวโน้มขึ้นหรือแนวโน้มลงอย่างเงี้ย MACD เนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่ไม่ค่อยดีนะครับตอนที่เขามีเทรนแนวโน้มลงนะครับเห็นไหมครับ MACD ให้เข้าไปซื้อนะครับแล้วอาจจะขาดทุนได้นะครับโอเคเราลองไปเปลี่ยนไปดูเครื่องมือทางการเงินคือ ADX นะครับ ADX เนี่ยจะมีความเร็วนะครับต่อการเปลี่ยนแปลงราคาที่มากที่สุดนะครับผมคิดว่าเป็นมากที่สุดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีความเสถียรเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดมีแนวโน้มลงนะครับ ADX เนี่ยก็ยังไม่เข้าสุ่ม4สุ่ม5นะครับก็ยังรอแนวโน้มอยู่แต่ถามว่าแหมเขาเร็วเกินไปนะครับถ้าเกิดเคลื่อนที่ทางด้าน sideway เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหบางทีบางวันตัดขึ้นตัดลงตัดขึ้นตัดลงอย่างนี้นะครับจะขาดทุนเยอะนะครับแล้วตอนที่เขามีเทรนเนี่ยกำไรของเขาเป็นอย่างไรนะครับได้เยอะไหมนะครับแหมตอนที่เขามีเทรนก็มีการขาดเทรนนิดนึงนะครับแล้วก็มีการ ซื้อขายนะครับที่เกิดสัญญาณบ่อยครั้งมาก ๆ เลยนะครับอ่ะเราลองไปดูใน time frame week นะครับว่า time frame week เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับใน time frame week เนี่ยก็คือ time frame day แบบย่อส่วนนะครับ ซึ่งเครื่องมือทางการเงินนะครับ ถ้าเกิดมีความผันผวนที่สูงเนี่ยอาจจะให้ผลตอบแทนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวเราลองมาดูว่าถ้าเกิดเราใส่ในเครื่องมือ ADX ใน Time Frame Week จะเป็นอย่างไรนะครับ เครื่องมือ ADX เนี่ยเรียกได้ว่าถ้ามีเทรนเนี่ยก็ได้กำไรงามเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับในปี 60 นะครับเรียกได้ว่าขาดตอนนะ มีการขาดตอนนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนเป็น MACD กันดูดีกว่านะครับว่า MACD จะขาดตอนไหมนะครับสำหรับ MACD นะครับจะเห็นได้ว่าแหมการทำกำไรของเขาไม่ต่อเนื่องนะครับไม่ต่อเนื่องแต่ว่าเคลื่อนที่ทางด้าน sideway เนี่ยเรียกได้ว่าโอเคกำไรมาเลยทีเดียวนะครับสำหรับมีเทรนเนี่ยแล้วก็ตัดไปเป็น sideway เนี่ยโอเคเขาให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีเทรนแล้วว่าเขาไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับก็เรียกได้ว่าเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเครื่องมือ EMA กันนะครับว่า EMA เนี่ยจะให้ผลตอบแทนเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ EMA นะครับจะสังเกตได้ว่าเครื่องมือ EMA เนี่ยให้ผลตอบแทนที่ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าอาจจะออกช้ากว่า ADX นะครับ ADX เนี่ยออกเร็วกว่านะครับดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยอาจจะได้กำไรน้อยกว่า ADX นะครับแต่ว่าในช่วงที่ sideway เนี่ยเขาก็ไม่ได้ซื้อสัญญาณสุ่ม4สุ่ม5นะครับแต่ว่า ADX เนี่ยมีความเร็วต่อสัญญาณมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเข้าไปซื้อผิดจังหวะได้นะครับแต่ช่วงที่เขามีเทรนในปี 60 นะครับเขาจะทำกำไรดีกว่าเครื่องมือ 2 ตัวนะครับนั่นก็คือ MACD และ ADX นะครับเรียกได้ว่าทำกำไรเป็นกอบเป็นกำเลยนะเรียกได้ว่ากำไรเน้นๆเลยนะครับหากเราใช้เครื่องมือ EMA นะก็ใน Time Frame Week นะครับก็ถือว่าได้กำไรงามเลยทีเดียวนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูจำนวนครั้งในการซื้อขายกันดีกว่านะครับถือยาวๆก็มีการซื้อขายเนี่ย1ครั้งได้กำไร 1 ครั้งนะครับสำหรับเครื่องมือที่มีการซื้อขายที่แบบว่าบ่อยทีเหลือเกินนะครับนั่นก็คือ ADX ใน Time Frame Day และ MACD ใน Time Frame Day นะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นร้อยครั้งเลยนะครับถี่มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับใน Time Frame Week นะครับก็แค่ 20 กว่าครั้งเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าน้อยนะครับ EMA เนี่ย11 ครั้งนะครับเรียกว่ายิ่งซื้อขายน้อยครั้งใน Home Pro นะครับต่อมานะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าซื้อขายบ่อยครั้งเนี่ยกำไรกับขาดทุนเนี่ยอัตราส่วนเป็นอย่างไรนะครับจะสังเกตนะครับว่าทุกเครื่องมือนะครับไม่ว่าเครื่องมือตัวไหนนะครับการซื้อขายเนี่ยเรียกได้ว่าได้กำไรน้อยกว่าขาดทุนนะครับได้กำไร 56 ครั้งขาดทุน 93 ครั้งนะครับเรียกได้ว่าการได้กำไรเนี่ย1ต่อ 2 เลยนะโอกาสได้กำไรเนี่ยแค่ 1 ครั้งนะครับขาดทุนถึง 2 ครั้ง หากเราใช้เครื่องมือ ADX ใน Time Frame Day เนี่ยเรียกได้ว่า 1 ต่อ 3 เลยทีเดียวนะครับซื้อ 4 ครั้งนะครับกำไร 1 ครั้งขาดทุนถึง 3 ครั้งนะครับเรียกได้ว่าเราต้องคลุกคลีกับการขาดทุนมหาศาลเลยนะครับเอาละครับเราซื้อขายขาดทุนบ่อยครั้งนะครับได้กำไรน้อยครั้งนะครับแล้วผลกำไรล่ะครับผลกำไรจะได้กำไรมากไหมนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูการทำกำไรต่อปีดีกว่านะครับก็ถือยาวๆเลยนะครับให้กำไรต่อปีเนี่ยเรียกได้ว่าสูงถึง 21% เลยต่อปีนะครับ อันนี้เราคิดแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับ เพราะว่าเราถือว่านะครับในแต่ละปีเราไม่ได้เอาเงินออกมาจริงไหมครับ เราลงทุนซ้ำไปตลอดทุกปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรคิดเป็นดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ซึ่งถือยาวๆ 5 ปีเนี่ยได้ผลตอบแทนไปประมาณ 21%นะครับต่อปีนะครับ แล้วรองลงมาก็คือ ADX ใน Time Frame Week นะครับซื้อขายน้อยครั้งนะครับ แม้จะกำไร 8 ครั้งขาดทุนถึง 21 ครั้ง แต่ก็ยังให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ ก็คือประมาณ 18%ต่อปีนะครับสำหรับเครื่องมือ ADX ใน Time Frame Week MACD Time Frame Week EMA Time Frame Day แล้วก็ EMA ใน Time Frame Week เนี่ย 17% 18%เนี่ยผมถือว่านะครับให้ผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกันนะไม่ได้หนีห่างกันมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถือยาว 15 ปีเนี่ยโอเคเลยครับให้ผลตอบแทนที่ฉีกโดดเด่นนะครับสำหรับเครื่องมือที่ให้ผลตอบแทนที่ไม่น่าพอใจก็คือ MACD ใน Time Frame Day และ ADX ใน Time Frame Day นะครับเรียกได้ว่าล้มเหลวนะครับล้มเหลวนะ 2%กับ 10%เนี่ยถือว่าล้มเหลวนะครับจริงๆแล้วเราต้องบวกกับเงินปันผลอีก 2%นะครับดังนั้นเนี่ยให้ผลตอบแทนของถือยาว 15 ปีเนี่ยประมาณ 23% ต่อปีเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะแล้วถ้าเกิดเราลองเอากำไรมาหารเฉลี่ยเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีต่อเงินลงทุนล่ะนะครับโอ้ถือยาวๆ 15 ปีเนี่ยให้ผลตอบแทนสูงเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่า 119% เลยนะครับ แล้วก็ ADX ใน Time Frame Week ไม่ใช่น้อยนะครับ 76% ต่อปีเนี่ยเรียกว่าเยอะเลยนะครับผลตอบแทนต่อปีเนี่ยเยอะเลย ลงทุน 1 ล้านนะครับให้ผลตอบแทน 760,000 บาทต่อปีนะครับเป็นประจำทุกปียาวถึง 15 ปีนะครับ เยอะมากเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูการลงทุนในรูปแบบของกราฟกันดูดีกว่านะครับเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนนะครับว่าแบบไหนนะครับที่แบบแหมมันให้ผลตอบแทนและมันมีความเสี่ยงสูงกว่ากันนะครับจะเห็นได้ว่านะครับอันนี้เราจะ พามาดูในช่วงที่เรามีเงินสูงสุดต่ำสุดนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับช่วงที่มีการต่ำสุดนะครับนั่นก็คือถือยาวๆเนี่ย เงินของเราเนี่ยเหลือ 500,000 กว่าบาทนะครับเรียกได้ว่าหายไปเยอะเลยทีเดียวเรียกได้ว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับแต่ช่วงที่มีเงินสูงสุดเนี่ยก็ช่วงที่โอ้โหมีเงินเยอะเหมือนกันนะครับเรียกว่าฉีกโดดเด่นนะครับการถือแบบถือยาว 15 ปีเนี่ยถือยาวๆเลยไม่มีการซื้อขายนะครับมีความเสี่ยงที่สูงแล้วกันนะครับเอาเรียกว่ามีความผันผวนและมีความเสี่ยงที่สูงนะครับแล้วเราลองมาดูตัวอื่นๆนะครับจะให้ความเสี่ยงนะครับความผันผวนความเสี่ยงที่ใกล้ๆกันนะครับก็คือประมาณ 800,000 700,000 บาทนะครับอันนี้อาจจะมีความเสี่ยงที่สูงหน่อยนะครับ EMA ใน Time Frame Week นะครับถ้าเกิดใน Time Frame Week เนี่ยจะมีความเสี่ยงที่สูงนะครับเพราะว่าเขาเข้าออกช้านะครับยิ่งช้าเนี่ยความเสี่ยงยิ่งสูงนะครับใน Time Frame Day เนี่ยถามว่าความเสี่ยงของเขาเนี่ยจะน้อยกว่านะครับจะน้อยกว่านะแต่อัตราการทำกำไรของเขาในช่วงที่แบบว่าตอนมีกำไรเนี่ยอาจจะไม่มากเท่ากับถือยาวๆนะครับดังนั้นเนี่ยการถือยาวๆนะครับอาจจะมีความเสี่ยงสูงนะครับแต่ว่าแหมกำไรโอกาสที่เขาได้ก็อาจจะสูงตามไปด้วยแล้วกันนะครับความเสี่ยงสูงนะกำไรก็สูงตามเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูผลตอบแทนเฉลี่ยดีกว่านะครับกำไรขาดทุนนะครับถ้าเกิดเทียบกันเป็นกำไรขาดทุนล่ะนะครับถือยาวๆ 15 ปีเนี่ยเรียกได้ว่ากำไรถล่มทลายเลยนะครับได้ไป 17 ล้านนะครับ15 ปีเนี่ยได้ไป 17 ล้านนะครับส่วนเครื่องมือครับอีก 4 ตัวนะครับที่เรียกได้ว่าให้ผลตอบแทนใกล้เคียงกันนะครับผมถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ควรที่จะได้รับนะครับนั่นก็คือประมาณ 10 ล้านนะครับประมาณ 10 ล้านถึง 11 ล้านนะครับก็มีอยู่ 4 เครื่องมือด้วยกันก็คือ MACD Time Frame Week EMA Time Frame Day EMA Time Frame Week แล้วก็ ADX Time Frame Week นะครับสำหรับเครื่องมือที่แบบว่าตกรอบนะครับก็คือ MACD Time Frame Day และ ADX ใน Time Frame Day นะครับจะสังเกตได้ว่านะครับยิ่งเราซื้อขายบ่อยๆ ในหุ้นที่มีลักษณะการเป็น super stock นะครับมีการเติบโตที่สูงเนี่ยซื้อขายบ่อยๆเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโอเค เดี๋ยวเราลองมาผลเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยต่อปีนะครับว่าต่อปีเนี่ยให้ผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่นะครับสมมุติว่าเราถือ 15 ปีแล้วเนี่ยแล้วเราเอากำไรทั้งหมดเนี่ยมาหารเฉลี่ยนะครับเราจะได้ว่าเราถือยาวๆนะเราจะมีผลตอบแทนการลงทุนนะครับเรียกได้ว่าการเติบโตนะผลตอบแทนต่อปีเหมือนปลูกไม้สักนะครับแล้วก็ขายนะครับตัดขายในปีสุดท้ายนะครับเราจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีโดยประมาณเนี่ย 1,190,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราบวกเงินปันผลอีกล่ะนะประมาณอีก 2% นะครับอันนี้เรียกได้ว่า 119% นะครับเรียกได้ว่า 119% ของเงินลงทุนแล้วมีเงินปันผลอีกประมาณปีละ 2% นะครับก็เท่ากับมีผลตอบแทนต่อเงินลงทุนประมาณปีละ 121% นะครับถือว่าโคตรเยอะเลย <laughs> ขออนุญาตพูดคำไม่สุภาพโคตรเยอะเหมือนกันนะครับแม้ว่าเครื่องมืออื่นๆเนี่ย 6-70% เนี่ยก็ได้เยอะนะครับปีหนึ่งเนี่ยมีผลตอบแทนนะครับ 76% นะสมมุตินะ 76% นะครับบวกเงินปันผลอีก 2% กลายเป็น 78% ต่อปีนะครับติดกันนะครับถึง 15 ปีเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าลงทุน 1 ล้านบาทนะครับมีเงินกินเนี่ยปีละนะครับ 700,000 กว่าบาทเนี่ยถือว่าเยอะมากเลยนะครับส่วนเครื่องมือนะครับ ADX ใน Time Frame Day นะครับให้ผลตอบแทนไปเนี่ยแหมถือว่ามันก็ไม่ได้น้อยนะครับ 200,000 กว่าบาทนะครับต่อปีนะครับเรียกได้ว่าประมาณ 21% บวกเงินปันผลอีกประมาณ 2% เนี่ยก็ได้ไปเท่าไหร่ล่ะ 23% ต่อปีนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าเลือกหุ้นถูกเนี่ยไม่ว่าจะเครื่องมือตัวไหนก็ได้ผลตอบแทนที่สูงครับ33,000 กว่าบาทต่อปีถือว่าเยอะไหมนะครับก็เท่ากับประมาณเท่ากับ 3.3% นะครับต่อปีนะครับจริงไหมครับ 33,000 ลงทุน 1 ล้านนะครับได้ผลตอบแทน 30,000 กว่าบาทต่อปีเนี่ยเท่ากับประมาณ 3.3% นะครับบวกเงินปันผลอีก 2% นะครับเท่ากับ 5% นะครับ 5.3 นี่คือได้น้อยที่สุดแล้วนะครับ 5% ต่อปีนะครับโอเคนะครับสำหรับหุ้น HomePro นะครับเรียกได้ว่าได้กำไรเป็นกอบเป็นกำแล้วก็ผลตอบแทนสูงเลยทีเดียวนะครับโอเคก็เอาไว้นะครับเป็นข้อคิดพิจารณาว่าเราซื้อหุ้น HomePro นะด้วยวิธีแบบไหนนะครับถึงจะได้กำไรนะเรียกได้ว่าทุกแบบนะครับได้กำไรหมดเลยนะครับแต่ว่าลักษณะหุ้นที่มีการเติบโตนะครับการถือยาวๆเนี่ยแหมเขาจะได้ผลกำไรที่ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าวิธีอื่นเนี่ยก็ได้กำไรจริงไหมครับแหมได้กำไร70กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยก็เยอะมากเลยทีเดียวนะครับก็เก็บไว้ไปพิจารณาว่าวิธีการไหนที่เราพอใจนะครับเราก็เลือกวิธีการนั้นนะครับแต่จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับเราซื้อขายนะครับบ่อยครั้งนะครับมีกำไรแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าซื้อ100กว่าครั้งกำไรแค่40กว่าครั้งนะครับขาดทุนถึง 70-80 ครั้งนะแต่ผลโดยรวมนะครับกำไรของเราก็ยังเป็นกอบเป็นกำและก็ยังเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับการขาดทุนนะครับมันมีอยู่แล้วนะครับและขาดทุนเนี่ยมันจะมากกว่ากำไรอยู่แล้วแต่เวลาที่เราได้กำไรเนี่ยเราจะได้เป็นกอบเป็นกำนะครับก็อยากจะให้คิดในจุดนี้เอาไว้นะครับเวลาที่เราลงทุนหุ้นอย่างเป็นระบบนะครับแล้วการลงทุนของเราจะมีความสุขนะครับก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการ back test นะครับ15 ปีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณเนี่ยไม่มากก็น้อยเลยจะเห็นได้ว่าการทำกำไรในตลาดหุ้นนั้นเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับแต่คนส่วนใหญ่นั้นก็ยังขาดทุนอยู่ในตลาดนี้อาจเป็นเพราะเขาไม่รู้ถึงวิธีการซื้อขายหรืออาจจะรู้ถึงวิธีการซื้อขายแต่เขาซื้อขายไม่ถูกจังหวะซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยขาดทุนนะครับหากคุณสนใจจะรับข้อมูลนะครับว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมีสัญญาณซื้อสัญญาณขายนะครับผมยินดีจะมอบข้อมูลเหล่านี้ให้กับคุณนะครับเพียงคุณสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าถึงคลิปพิเศษนะครับและข้อมูลข่าวสารเนี่ยที่ผมได้มอบให้กับเหล่าบรรดาสมาชิกเป็นประจำทุกวันเลยนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะพลิกการลงทุนของคุณนะครับให้มีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลซึ่งคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนนะครับสำหรับวิธีการสมัครเนี่ยสามารถสมัครในปุ่มหรือในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้เนี่ยขอขอบคุณนะครับที่คุณเสียสละเวลาอันมีค่าเนี่ยมารับฟังรับชมคลิปเหล่านี้และขอให้คุณประสบความสำเร็จในการลงทุนมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตและได้ช่วยเหลือผู้คนรอบข้างเนี่ยให้เขามีความสุขเหมือนกับคุณต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ